ตรวจหวยทุกวันตรวจหวยทุกสำนัก แนวทางหวยฮานอยพิเศษงวดวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม หาสาระข่าวสารเกี่ยวกับผลหวย แนวทางหวยมาฝากนะครับ ฮานอยพิเศษงวดวันที่ สาม เมษายน สาม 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 เก้า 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 สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เน้น ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สาม เก้า ลูด เก้า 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 เรามาดูแนวทางของอาจารย์คำนวณครับผม เน้นล่าง สาม ห้า สาม หก ห้า หก ห้า แปด สาม แปด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ลูดตองเจ็ดครับ เรามาดูแนวทางของอาจารย์ดาวงวดวันที่ สามทับสี่ทับหกสามครับผม วิ่งและรูด แปดถึงหก ครับ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า กัน เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด ขอขอบคุณอาจารย์ดาวมากครับ ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ ขอให้ถูกหวยกันทุกคนทุกท่านครับ